Twitter สำเร็จ หากคุณกำลังมองหาวิธีที่ค่อนข้างอัตโนมัติในการสร้างแบรนด์ออนไลน์คุณไม่จำเป็นต้องมองไปไกลกว่า Twitter เป็นเวลานานที่สุดที่นักการตลาดและบริษัทการตลาดจำนวนมากมองว่า Twitter เป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมในการสร้างแบรนด์ Twitter ใช้งานง่ายมากคุณเพียงแค่ต้องโพสต์ทวีตนั่นคือ สองร้อยแปดสิบ ตัวอักษร คุณต้องทำมันให้นานพอคุณต้องเลือกเนื้อหาที่เหมาะสมและให้ความสำคัญและใส่ใจในรายละเอียดมากพอคุณจะทำให้ถูกต้อง มันเป็นเพียงเรื่องของเวลา Twitter สามารถนำเสนอความสำเร็จได้อย่างมากโดยใช้ระบบอัตโนมัติ แต่คุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพื่อไปที่นั่น นี่คือสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ในคู่มือนี้ สิ่งที่ต้องทำก่อนเริ่มการตลาดบน Twitter เตรียมพร้อมที่จะใช้งานด้วยตนเองหรืออัตโนมัติเต็มรูปแบบการตลาด Twitter การทำด้วยตนเอง การทวีตด้วยตนเอง ข้อดีและข้อเสีย การค้นหาผู้นำที่มีอิทธิพลเฉพาะกลุ่มใน Twitter ติดตามและมีส่วนร่วมจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณไปถึงระดับการมีส่วนร่วมสูง การเพิ่มประสิทธิภาพเนื้อหาของคุณใช้ประโยชน์จากพลังของคำถามการตลาด Twitter แนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในการปฏิบัติตาม